สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2564 นี้นะคะท่านผู้ชม ขอเชิญท่านผู้ชมมารับการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นการคำนวณของเราวิ่งบนในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราในวันนี้ขอแนะนำสูตรคำนวณใหม่วิ่งบนนะคะท่านผู้ชมสูตรของเรานะคะเอาหลักหน่วยครั้งที่1บวกหลักร้อยครั้งที่2นะคะบวก1คงที่นะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ เรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมว่าเลขเด่นวิ่งบนของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลักหน่วยครั้งที่1นะคะท่านผู้ชมเลข6 6บวก0ก็ได้6นะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่น6นะคะ6บวก1คงที่นะคะได้7สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก579สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6และเลข7ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน579เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะท่านผู้ชมเลข7ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนนะคะ3ตัวบนออก579เรามารับชมกันต่อนะคะท่านผู้ชมหลักหน่วยครั้งที่1นะคะเลข3 3บวก6นะคะได้9ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก1คงที่นะคะได้10ได้เลข0จากสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก972สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข9และเลข0ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน972เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะท่านผู้ชมเลข9ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะคะ3ตัวบนในงวดนี้ออก972เรามารับชมกันต่อนะคะท่านผู้ชมหลักหน่วยครั้งที่1นะคะเลข0 0บวก1ก็ได้1นะคะ1บวก1คงที่นะคะได้2จากสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก861จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข1และเลข2ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน861เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะท่านผู้ชมเลข1ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะ3ตัวบนออก861 เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักหน่วยครั้งที่1นะคะเลข4 4บวก0ก็ได้4นะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่น4 4บวก1คงที่นะคะได้5จะสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก517สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข4และเลข5ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน517เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณหาเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ เลข5ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออก517สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยครั้งที่1นะคะเลข4 4บวก0ก็ได้4นะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่น4 4บวก1คงที่นะคะได้5สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก725สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข4และเลข5ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน725เพราะฉะนั้นในงวดนี้สำหรับตัวเลขเด่นวิ่งบนเข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะท่านผู้ชมเลข5ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะ3ตัวบนออก725 725นี้คืองวดประจำวันที่16กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมเลข5ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่1สิงหาคมพศ2564นะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณสูตรของเราในวันนี้นะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นวิ่งบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักหน่วยครั้งที่1นะคะท่านผู้ชมเลข4 4บวก0ก็ได้4นะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่น4นะคะ4บวก1นะคะได้5จะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม เลขเด่นการคำนวณของเรานะคะเลข4และเลข5นะคะท่านผู้ชมผ่านมาแล้ว2งวดนะคะท่านผู้ชมงวดที่3นี้นะคะท่านผู้ชมงวดหน้านี้นะคะก็คำนวณได้เลข4และเลข5เหมือนกันนะคะสำหรับตัวเลขเด่นวิ่งบนของเรานะคะยังไงก็เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ จากสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนของเรานะคะในงวดประจำวันที่1สิงหาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข4และเลข5นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ